จริงๆแล้วที่เขาเปลี่ยนไปนะคะ เป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะคะว่าไพ่ของบีนะจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้นะบีก็หยิบมาจากคำถามที่ มีการดูส่วนตัวนะคะว่าที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นเพราะงานหรือว่าเพราะเขามีคนอื่นนะคะ บีก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะทำเป็นคลิปให้กับทุกคนได้ฟังนะ เผื่อว่าพลังงานจะตรงกับใครบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะฟังก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างบางส่วนบางช่วงบางตอนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็วางลงเอาไว้ตรงนี้ค่ะ บีอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ก็จะมีทั้งพลังงานที่ดีแล้วก็พลังงานที่ไม่ดีปะปนกันไปนะ ขอให้คุณเปิดใจรับฟังค่ะ ในสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ โอเค มาเช็คพลังงานกันเลย ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะ เรื่องราวตรงราศีไม่ตรงก็ไม่ต้องซีเรียสนะ ขอดูพลังงานของคุณค่ะ 9ถ้วย 9เหรียญ 7ดาบ เอาจริงๆแล้วเนี่ยพลังงานของคุณน่ะดีมากเลยนะคะ จริงๆแล้วว่าคุณมีความสุขนะ สุขเขาเรียกว่ายังไงอะ สุขในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินหน้าตาทางสังคมนะคะ ค่อนข้างที่จะเรียกว่าทุกๆอย่างในชีวิตอะค่ะ สมบูรณ์ ขาดแต่เพียงแค่ความรักอย่างเดียวจริงๆ คุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะคะ การงานก็อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีคนนับหน้าถือตาเยอะแยะมากมายเนาะ แต่แค่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้บริบูรณ์ที่สุดในชีวิต แต่จากที่ดูตรงนี้แล้วว่าคุณก็ไม่ได้ขาดอะไร ขาดเพียงแค่ความรักอย่างเดียวจริงๆค่ะ แล้วในตอนนี้ในความคิดและความรู้สึกของคุณเนาะ คุณก็มีความรู้สึกว่าเขาคนนี้มีความลับกับคุณหรือเปล่า เพราะไพ่7ดาบมันขึ้นมาตั้งแต่พลังงานหลักของคุณเลยนะ คุณกำลังมีความรู้สึกว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณไหมนะคะ แต่ด้วยความที่คุณนะคะเป็นคนที่เรียกว่า มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วนะคะ คุณก็อาจที่จะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็รอดูว่านะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะคะ พลังงานของคุณน่ะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วนะคะก็ไม่แน่คุณอาจจะตามสืบตามส่องตามมองเขาอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะไอ้ที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ยนะคะ มันใช่เหตุที่เขาบอกคุณหรือเปล่านะ หรือเขามีอะไรหรือเปล่านะ คือพลังงานของคุณน่ะเป็นแบบนี้เลยนะในวันนี้อะค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่บีเห็นนะ คือตัวของคุณเองจริงๆแล้วอะค่ะ ทุกๆอย่างนะคะ คุณรู้ค่ะว่าควรต้องทำยังไง คุณเป็นคนวางตัวดีนะคะ แล้วคุณก็มั่นใจด้วยว่านะคะ เขาคนนี้ค่ะ ลึกๆในใจของคุณนะ คุณมั่นใจว่าเขาคนนี้ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ผิดต่อคุณหรอก แต่เป็นเพียงความกังวล ความระแวงของคุณเท่านั้น เพราะเขาเปลี่ยนไปนะคะ เราไปดูซิพลังงานฝั่งของเขาเป็นยังไงนะ แต่พลังงานขึ้นมาเนี่ย คุณตามสืบตามส่องตามมองเขาอยู่จริงๆนะ เก็บรายละเอียดเยอะมากเลยนะ พลังงานของเขาขึ้นมาใบแรกเป็น7เหรียญ ใบที่2ก็เป็น8ถ้วย แต่เป็น8ถ้วยในด้านที่ ไม่อยากที่จะเงียบ ไม่อยากที่จะนิ่งนะคะแล้วก็มี1ดาบ บีมองว่า จากพลังงานหลักของเขานะ บีก็ได้เรื่องราวในความสัมพันธ์มาด้วยแหละว่า ตัวของเขาเองกับคุณนะคะ ในวันที่มีทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป ความไม่เข้าใจมันเกิดขึ้น หรือใดๆก็ตามนะคะ ที่กลายเป็นประเด็นของคุณทั้งสองคนน่ะ ในวันนั้นน่าจะมีการใช้คำพูดจาที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ น่าจะเป็นคำพูดที่ไม่ได้ถนอมน้ำใจกัน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณพูดกับเขาหรือฝั่งเขาพูดกับคุณก็ตาม แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ด้วยความใจร้อนในวันนั้น นะคะ นี่คือเรื่องราวที่บีได้ขึ้นมาจากพลังงานของคุณและก็เขานะ แล้วมาต่อกันที่พลังงานของเขานะคะ คือตอนนี้ตัวของเขาเองมุ่งหน้าในเรื่องของการงานค่ะ ตอนนี้นะเขากำลังแบบว่ารอเลยค่ะว่าสิ่งที่เขาทำมันจะเติบโตได้หรือยัง มันจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้หรือยังนะ มันจะได้กำไรหรือยังนะ หรือมันจะต้องต่อยอดไปทางไหนดีนะคะ คือตอนนี้บีก็มองว่าตัวของเขาเองกำลังขมักเขม้นอยู่กับสิ่งที่เขาอะค่ะลงทุนลงแรงไปตรงนี้นะคะ แล้วที่สำคัญเลยในพลังงานของเขา สิ่งหนึ่งเลยนะที่ขึ้นมาแบบชัดเจนตรงนี้ค่ะ คือตัวของเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนนะ ตัวของเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะเงียบหรือว่านิ่งหรือว่าเปลี่ยนไปจากคุณนะคะ จริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ ถ้าเป็นพลังงานที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ เพราะว่าพลังงานหลักของเขาอะค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาสม่ำเสมอกับคุณมาตลอดนะ แต่เพิ่งจะมีช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนสักประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ7 สัปดาห์ 8 สัปดาห์ก็ได้ หรืออาจจะ 1 เดือนนะคะ ที่ผ่านมาก็ได้ค่ะ หรืออาจจะ 1 วันนะคะ 7 วัน 8 วันก็ได้นะคะ ระยะเวลาประมาณนี้ค่ะ คือตัวของเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนหรอก แต่แค่รู้สึกว่าชีวิตมันยุ่งวุ่นวายจริงๆ พลังงานของเขาขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วมาดูซิว่า ตอบคำถามนะคะ จริงๆแล้วที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ย เพราะอะไรกันแน่นะคะ แต่พลังงานหลักของเขาอะออกมาเป็นเรื่องของการงานอะ บีก็มองว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรอะนะที่เขาเปลี่ยนไปน่ะ The Empress นะคะ ราชินีถือดาบ 5ถ้วย 5ไม้ บีว่าตอนนี้เหมือนตัวของเขาเองอะค่ะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ แล้วมันก็เป็นจังหวะที่ตัวของเขาอะค่ะ ก็เรียกว่าต้องให้ความสนใจจริงๆนะคะ คือก่อนหน้านี้อะงานเขาอะค่อนข้างมีปัญหานะ เพราะมีไพ่5ไม้ขึ้นมานะคะ แล้วเหมือนกับว่าเขาเจอกับคนที่ร่วมงานแล้วก็รู้สึกว่าเนียบนะคะ ยากอะรู้สึกว่ามันต้องเป๊ะจริงๆอะเขาก็เลยค่อนข้างที่จะมีความเครียดนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจริงจังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวของเขาเองอะค่ะ การที่เขาแบบ เปลี่ยนไปนะคะ การที่เขาแบบว่า ไม่ทำทุกอย่างให้มันเป็นปกติกับคุณนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้แล้ว บีก็มองว่ามันไม่ได้มีบุคคลที่3เข้ามา แต่สิ่งหนึ่งเลยมันคืองานที่เขาอะค่ะ รับผิดชอบอยู่ในตอนนี้น่ะ มันเป็นงานที่จำนวนเงินน่ะค่อนข้างเยอะนะคะ สำหรับหน้าไพ่ในวันนี้นะ จำนวนเงินค่อนข้างเยอะ ถ้าทำสำเร็จแล้วมันมีความมั่นคงในอนาคตด้วยนะคะ แล้วตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาเองก็กำลังศึกษานะคะ หาความรู้นะคะ หาคนช่วยนะ เรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงของ ต้องแข่งขันเลยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเขาเองนะคะ การที่เขาเปลี่ยนไปนะคะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเพราะถ้าเขาบอกกับคุณว่าเขางานยุ่ง เขาไม่มีเวลา มันเป็นแบบนั้นค่ะ หรือบางคนน่ะเขาอาจจะเลือกที่จะไม่พูด อาจจะเลือกที่จะไม่ตอบ อาจจะเลือกเงียบไปเลยก็ได้ หลังจากที่มีประเด็นกัน แต่บีอยากจะบอกว่าถ้าตามหน้าไพ่ในวันนี้นะคะ การที่เขาเปลี่ยนไปเป็นเพราะเรื่องของการงานของเขา ซึ่งมันเป็นความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ เพราะเขาเป็นคนที่ทำอะไรอะค่ะ คิดเล็กไม่เป็นหรอกเขามักที่จะคว้าโอกาสใหญ่ๆอยู่เสมอ แล้วโอกาสนั้นนะคะ ก็เรียกว่ามีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าสู้กับใครก็ไม่รู้อะนะคะ เหมือนกับไม่รู้เลยว่าคู่แข่งทางธุรกิจของตัวเองน่ะเป็นใคร แต่เขาก็คือจะทำให้เต็มที่ แล้วเขาเป็นคนที่เรียกว่า ไม่ค่อยอ่อนข้อให้กับใครอะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ ไม่ค่อยอ่อนข้อให้กับใคร ชอบเอาชนะ ชอบการแข่งขันแล้วเขาอะค่ะ ก็เป็นคนที่มีความสามารถ ในหลายๆด้านจริงๆนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่เก่งแบบหาตัวจับยากเลยล่ะ อะไรที่ยากๆอะค่ะ ถ้ามาถึงมือเขานะ มันจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆเลย แล้วเขาแบบสามารถทำให้ทุกคนอะประหลาดใจได้ในความสามารถของเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้แล้วนะ ไพ่ก็ออกมานะคะ ชัดเจนว่า มันไม่ได้มีอะไรนะคะ มันไม่ได้มีอะไร คุณยังเป็นคนเดียวในใจของเขานะคะ คุณยังเป็นคนเดียวในใจของเขา แต่ว่าในตอนนี้นะคะ สิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนมันคือเรื่องของงานของเขาจริงๆ แล้วบีก็เห็นแล้วว่าค่อนข้างที่จะยาก เพราะเขาเจอกับ คนที่แบบว่าต้องเป๊ะในงานไงนะคะ แล้วตัวของเขาเองก็เป็นคนที่ทำงานก็ต้องเป๊ะอยู่แล้วด้วยนะคะ เห็นไหมไพ่ก็ยังขึ้นมาแบบนี้อ่ะ มันเป็นภาระหน้าที่ของเขานะคะ แล้วตัวของเขาเองก็เหมือนกับว่าต้องรับผิดชอบคนเยอะๆด้วยเนาะ แต่เขาอะหวังนะคะว่าตัวเองจะสามารถทำได้สำเร็จ เนี่ยบีว่ามีบางอย่างทำให้คุณทั้งสองคนผิดใจกันจริงๆล่ะ เพราะว่าบางคู่ทะเลาะกันจริงๆ นะคะ บางคู่ทะเลาะกันจริงๆค่ะ ยิ่งไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่บีบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยค่ะ มันคือความจริงที่ออกมาจากเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน่ะ บีอยากจะบอกว่าขอให้คุณเชื่อใจเขานะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ ตัวของเขาเองอ่ะมีหลายๆอย่างต้องทำจริงๆ เห็นไหม คือไพ่เนาะออกมาคือแบบว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับงานนะคะ อยู่กับหน้าที่ อยู่กับสิ่งต่างๆนะคะ เพื่อจะสร้างอนาคตที่ดี บีไม่รู้นะว่าคุณทั้งสองคนน่ะมีความเป็นครอบครัวกันไปแล้วหรือยัง ถ้ามีความเป็นครอบครัวไปแล้วเหมือนความเป็นครอบครัวของคุณนะคะ ก็อยู่ในสายตาของคนรอบๆตัว เหมือนมีคนมองดูอะค่ะว่าจะอยู่กันรอดไหม จะไปกันได้ไหม จะแบบว่าจะเป็นยังไงนะคะ เหมือนมีคนคอยจับจ้องมองความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอด แล้วตัวของเขาเองก็อยากที่จะทำให้ตัวเองอะดีขึ้น อยากที่จะให้ตัวเองมีความมั่นคงมากขึ้น เพื่อที่แบบว่าคนอื่นนะคะ จะได้ไม่มามองแบบนี้ นี่มันคือความในใจของเขาเลยนะเราเห็นหน้าไพ่ไปพร้อมๆกัน แล้วมันไม่ได้มีไพ่ของความสัมพันธ์ซ้อนเลยนะคะ มันมีแต่ไพ่ที่แบบว่างานนะ เงินนะ หน้าที่นะ มีแต่ไพ่ออกมาแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย บีก็อยากจะให้คุณเนี่ยค่ะ เชื่อใจเขานะคะ ไว้ใจเขา เพราะสิ่งที่เขาพูดมันคือสิ่งที่ มันเป็นความจริงอะ เขาไม่ได้มีอะไรปิดบังคุณเลยนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ ไม่มีเลยนะ เรามาดูซิว่าทุกๆอย่างนะคะจะกลับมาเป็นปกติ นะคะ ทุกๆอย่างจะกลับมาเป็นปกติเมื่อไหร่นะคะขอดูเวลาหน่อยนะคะ ว่าทุกอย่างนะมันจะเริ่มลงตัวกลับมาเป็นปกติได้อีกเมื่อไหร่นะคะขอเวลาหน่อยนะคะ ประมาณ ตัวเลขนะคะ มันมีเลข1เลข2เลข3ช่วงระยะเวลา1เดือนถึง3เดือนนี้นะคะบางคนอาจจะเร็วอาจจะเป็นสัปดาห์ก็ได้ค่ะ1สัปดาห์2สัปดาห์3สัปดาห์ก็ได้แต่บีอยากจะให้มองเป็นเดือนไปก่อนนะคะระยะเวลาประมาณ3เดือนนะคะ ทุกอย่างมันจะเริ่มลงตัวมากขึ้นตัวของเขาเองจะไปอยู่ในจุดที่เขาโอเคนะคะเขาสามารถจัดการทุกอย่างได้ไปเป็นราชาถือไม้ได้สำเร็จคือตอนนี้ตัวของเขาเองก็เหมือนกับเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่าก็สู้นะคะกับเรื่องของงานเยอะมากแล้วถ้าหากว่าใครอยู่ไกลกันนะบีก็อยากจะบอกว่าในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้นะคะหรือว่าอาจจะหลังจาก3เดือนคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกันเพราะบีมองว่าเขาวางแผนที่จะเดินทางมาพบมาเจอกันกับคุณ นะคะเขาวางแผนที่จะเดินทางมาพบมาเจอกันกับคุณแต่ในตอนนี้นะคะการที่เขานิ่งการที่เขาเงียบอะซึ่งบีก็มองว่ามันน่าจะเกิดมาจากการผิดใจกันของคุณและเขาถ้าตามหน้าไพ่เป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้แหละว่าตรงกับใครบ้างแต่หน้าไพ่เป็นแบบนี้ค่ะว่า มีบางอย่างผิดใจกันแล้วทำให้เกิดการเงียบกันไปนะคะ แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปนะแต่จริงๆแล้วอะการที่เขาบอกคุณว่าเขายุ่งงานอะงานจริงๆค่ะ ขอพี่นางฟ้าหน่อยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะที่บีเห็นนะคะมันเหมือนกับว่าแม้ว่างานนี้จะสำเร็จแล้วนะคะแม้ว่าเขาจะกลับมาพูดมาคุยกับคุณแบบปกติ แต่สิ่งหนึ่งถ้าหากว่าเขาทำงานที่ต้องมีการย้ายนะทำงานที่ต้องมีการเคลื่อนย้ายตลอดเวลา อันเนี้ยอยากจะให้ทำความเข้าใจนิดนึงว่าทุกอย่างมันก็อาจจะกลับไปเป็นความเงียบใส่กันได้อีกนะคะเพราะมันเนื่องจาก งานของเขาที่มันต้องมีการขยับอยู่ตลอดนี่แหละค่ะมันอาจจะกลายเป็นประเด็นทำให้คุณมีปัญหากันอีกแต่ถ้าดูแล้วเขาคนนี้เนี่ยมีความซื่อสัตย์ให้กับคุณนะ เขามีความซื่อสัตย์ให้กับคุณนะคะแม้ว่าตัวของเขาเองจะต้องทำงานที่ต้องติดต่อกับผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะแต่ตัวของเขาเองอ่ะ ก็ไม่ได้หันไปมองคนอื่นนะ พี่นางฟ้านะคะบอกว่าความสัมพันธ์นี้ในอนาคตจะ มีความมั่นคงค่ะคุณทั้งสองคนจะมีสถานะที่ชัดเจนนะคะ คุณทั้งสองคนมีความเป็นพรหมลิขิตของกันและกันอยู่นะความสัมพันธ์นี้นะคะจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ สามารถกลายเป็นความสุขความเติมเต็มที่แท้จริงแล้วก็อยู่กันไปแบบยาวๆได้เลย การวนเวียนนะคะของความสัมพันธ์คือบีมองว่าในตอนนี้บางคนเนี่ยสถานะคือกลายเป็นคนเก่าไปแล้วนะคะแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะยังจับมือกันอยู่ในความสัมพันธ์แต่เพียงแค่นิ่งไปหรือจบกันไปแล้วก็ตามนะคะเขาคนนี้ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณยังคงส่องคงมองคุณอยู่เหมือนกับที่คุณส่องมองเขาตามพลังงานที่ขึ้นมาบนหน้าไพ่นะคะ ขอให้คุณนะคะเคลียร์พลังงานความคิดที่ไม่ดีนะคะออกจากสมองของคุณในตอนนี้นะ แม้ว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์จะยังไม่มีสถานะนะคะแม้ที่ผ่านมาความสัมพันธ์จะยังไม่สมหวัง แล้วตอนนี้ก็เกิดความสับสนในใจนะคะพี่นางฟ้าบอกว่าคุณน่ะมีเซนส์ที่แม่นยำคุณสามารถที่จะเชื่อเซนส์ของตัวเองได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆอ่ะลึกๆในใจอ่ะคุณน่ะเชื่อว่าเขาอ่ะไม่ได้ทำแบบนั้นหรอกแต่ด้วยความคิดของคุณไงการที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็เลยเป็นตัวกระตุ้นทำให้คุณมองว่าเขาทำอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะคะแต่ถ้าดูจากตรงนี้แล้วไม่มีเลย ขอไพ่นะคะราศีให้กับคุณหน่อยนะ ราศีสิงห์นะคะหรือคนที่เกิดวันที่5ค่ะ คนที่เกิดวันที่13นะ คนที่เกิดราศีกุมนะคะหรือคนที่เกิดวันที่11ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะหรือคนที่เกิดวันที่24ค่ะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะหรือคนที่เกิดวันที่18อีกใบหนึ่งนะคนที่เกิดวันที่27นะคะโอเคค่ะครบเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะบีเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ